สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้ชาวเมถุนที่ทำงานประจำนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องกระจายงานนะคะ แบ่งความรับผิดชอบออกไป ดังนั้นก็จะเหมาะกับการทำงานเป็นทีมนะคะ คุณจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แล้วก็พร้อมให้การช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตาค่อนข้างสูงนะคะ งานที่ต้องผดุงความยุติธรรมต่างๆเนี่ยก็ถูกโฉลกกับชาวเมถุนด้วยนะคะ รวมทั้งเรื่องของงาน แล้วก็การค้าขายอาชีพอิสระต่างๆ จะมีการคำนึงถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่มักจะต้องมีการลงทุนออกไป อาจจะต้องเป็นช่วงที่การเงินตึงมือนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามีเหตุให้ต้องช่วยเหลือหรือว่าใช้จ่าย จะต้องมีการแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันด้วยทำให้ชาวเมถุนต้องรู้จักบริหารเรื่องการเงินการงานให้พอดีนะคะ ไม่ให้มากไปน้อยไป แล้วก็หลายรายนะคะ ผู้ใหญ่จะให้ความเอ็นดูคุณ ให้การช่วยเหลือ หากใครกำลังลำบากหรือว่าตกทุกข์อยู่นะคะ ก็อาจจะขอเอ่อผู้ใหญ่หรือว่าคนรู้จักที่คุณนับถือเนี่ยให้คอยสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าช่วยแนะนำให้กับคุณก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสดก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องเป็นฝ่ายให้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รับความรักกลับมา คุณจะเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ แล้วก็เหมือนหว่านเสน่ห์ แล้วก็อาจจะเป็นการให้ข้าวของหรือว่าตามตื้อตามจีบ อันนี้ก็เหมาะสำหรับชาวเมถุน ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักก็มีการรู้จักแบ่งปันนะคะ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ทำให้ความรักของคุณมีความสมดุลลงตัว แล้วก็มีความอ่อนหวานพอสมควรนะคะ ในสัปดาห์นี้ แล้วก็เรื่องของสุขภาพ ชาวเมถุนที่ป่วยไข้ก็จะมีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์ คุณก็บางคนอาจจะได้ใช้จ่ายเรื่องเงินในเรื่องของ เอ่อ เรื่องของสุขภาพคุณเองหรือคนในครอบครัวด้วยค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ